มาเลยครับ มาเลยครับ วันที่ 25/3/67 ครับผม ลาวสตาร์ ฮานอยมัดรวม นอยพัฒนาครับผม อ๋อ มีนอยพัฒนา ฮานอยมัดรวมเด้อครับ ทุกนอยเด้อครับเด้อ อย่าลืมเด้อครับ มื้อนี้ก็เข้าคักแล้วนี่ครับ 79 เนาะ ผมเขียนให้เพิ่นวงกลมให้พร้อมครับ 79 นี่วงกลมให้ม่องค่องเลยครับ อย่าลืมนะครับเด้อ ถ่ายทอดสดนะครับเนาะ มีผู้เบิ่งก็สิโชคบ่เนาะครับ ออกลาวสตาร์ครับ แต่มีตัวหนึ่งครับ บาดนี้มา 14 ครับ โอ้ย กาซาดเนาะครับ เข้าสองเที่ยแล้วครับมื้อนี้ 14 ครับ 79 นะครับเนาะ เอา มึงครับ ชอบก็นั่นครับ วันที่ 25 ครับ ทับ 3 ทับ 67 ครับผม นอยลาวสตาร์ นอยรวมครับ นอยสตาร์ นอยรวมครับ นอย อย่าลืมนอยพัฒนานำเด้อครับเด้อ ไหลลงไปครับ เอา ลาวพัฒนา ลาวสามัคคีครับผม โอ้ย เนาะครับ 935 35 93 95 ครับ 935 93 95 ตัวยังนะครับ โอ้ย คือขึ้นสูงเนาะ มื้ออื่นนี่เนาะครับ มื้ออื่นก็บ่แน่ล่ะครับ อาจจะขึ้นสูงเนาะ มื้ออื่นเนาะ เบิ่งดูไปเพื่อทบทวนความจำครับ นี่ขึ้นสูงเนาะ มื้ออื่นเนาะครับ ตัวกัน 65 63 68 บ่ มื้ออื่นครับ อย่าลืมนะครับเด้อ เพิ่นคอมเมนต์นะว่า คือบ่มีลาวพัฒนาครับ พรุ่งนี้ปล่อย พรุ่งนี้ไปครับ ปล่อยวันนี้พรุ่งนี้ไปครับ <laughs> อย่างนี้ครับ ปล่อยวันนี้พรุ่งนี้ไป อย่าลืมนะครับ ปล่อยวันนี้พรุ่งนี้ไปครับผม เนาะ ก็จัดขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ สู่ทุกคนครับ วันที่ วท วันที่ 25/3/67 มาแล้วครับ ลาวสตาร์ ฮานอยมัดรวม นอยพัฒนา ลาวสามัคคี ลาวพัฒนา 935 35 93 95 ครับผม 65 63 68 ครับผม พิจารณาด้วยนะครับ ปู่หินอ่อนครับผม พิจารณาเบิ่งนำกันสู่ผู้สู่คนเด้อโยมพ่อโยมแม่เฮา มีแนวใดก็อย่าปล่อยปละละเลยครับ หาซอยกันครับ ศาลาก็ฮั่ว มื้ออื่นก็จะได้ซื้อไปซื้อสังกะสีมาติดศาลาครับ หลังสันเขาเนาะครับเนาะ โอ้ยนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ เอาเบิ่งจักหน่อยครับ ไปแก้ไปง่ายว่า นี่แหละครับ เอา กดเลื่อนไปดูวันที่ 26 ครับ เลื่อนไปเบิ่งวันที่ 26 นำกันครับ บัดวันที่ 26 เนาะ วันที่ 24 เฮาก็บ่ได้เบิ่งดอก วันที่ 25 โลด เวลาวันที่ 24 เบิ่งดูแล้วครับ วันที่ 16 ปาด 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 วงกลมให้อีกแล้ว วงกลมให้อีกแล้วครับ วงกลมให้อีกแล้วครับ ว่ามัน 79 97 นะครับ เอานี่เลยครับนี่ นี่นะครับ เอา วงกลมให้อีกแล้วครับ หลงเขียน 55 หลงบักใหญ่เลยครับ <laughs> มื้ออื่นครับ วันที่ 26 ครับ หลงเขียน 55 ครับ ไปจังได้ วันที่เขียน 25 พลาดไปเขียน 55 นะครับเนาะ เอาเลยนะครับ <laughs> เนาะ เอา มาท่าเป็นจังบุญเนาะ มาท่าเป็นจังบุญได้กินข้าวต้มเพิ่น ได้กินข้าวต้มเพิ่นนะครับเนาะ <laughs> ครับเด้อ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ ทุกคนครับ พ่อโยมแม่เฮา พิจารณาด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ 26/3/67 ลาวสตาร์ ฮานอยมัดรวม ฮานอยพัฒนาครับ นอยพัฒนาครับ โอ้ย ผมก็มักอยู่ดีครับ นอยพัฒนา นอยสามัคคีหมู่นี้ครับ นอยสามัคคีก็ออกดีดีครับ ลาวสามัคคีครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็นั่นนะครับ เด้อ 125 ครับ โอ้ย คือต่ำแต่น้อย พ่ออีแม่ 125 ครับ 55 นี่ตัวหลงเขียนครับ วงกลมให้เลยครับ ไม่แน่ไม่นอนครับ 55 ครับผม แล้วก็ 25 15 ครับ 25 15 ครับ 25 15 ครับ มันมาต่ำนะครับเนาะ มันต้องเป็นนี่นะครับ 15 แล้วก็ตัวกัน 72 ครับ 72 แล้วก็ 75 ครับ โอ้ รัก มักอยู่ครับ 75 นี่ครับ 75 นี่ก็มักอยู่ครับ นี่ครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับ 75 นี่ก็มักอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นมาดีที่ครับ 75 เนาะ เนาะ เบิ่งครับ เขียนไว้ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ บ่ได้เป็นหยัง บ่ได้เฮ็ดหยังครับ คันบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็ไปไม่รอด ไปไม่ไหว นั่นนะครับ เฮาต้องหาทางว่าให้มันไปรอดครับ อิหยังก็ซ่างครับ ต้องหาวิธีให้มันไปรอดให้ได้ คันสิว่ามันไปบ่รอดก็ต้องให้มันไปรอดนะครับ เอาเบิ่งนะครับเด้อ วันที่ 26/3/67 ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ โอ้ มื้อนี้ลาวสตาร์เข้าเว้ย ลาวสตาร์ นอยรวมครับ นอยมัดรวม ฮานอยมัดรวมครับ ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนาครับ โอ้ย นะครับ มื้อนี้เข้าตัวนี่ครับ กาชาดก็เข้าอยู่เนาะครับเนาะ ลาวสตาร์ก็เข้าอยู่เนาะครับเนาะ พิจารณาทำบุญเด้อครับเด้อ เอา มาเบิ่งต่อไปครับ บาดนี้ครับ เอา เบิ่งเลยครับ เบิ่งสามมื้อซ้อน ปุดไปทีเดียว มันปุดปุดโลดครับ เอา กันซั่นก็ โอ้ นี่ครับ เอา มาอีกแล้วครับ นี่ จอๆ จดๆ มาอีกแล้วครับ นี่ โอ้ ครับ 7 วัน วท 27/3/67 ลาวสตาร์ วันที่ 17 อาจจะมีลาวฮะ อาจจะมีลาวพัฒนานะครับ มื้ออื่นมีวันที่ 25 มีลาวพัฒนาตัวนี้ครับ นี่ครับ คิดเบิ่งแล้วครับ อาจจะมีครับ บ่มีก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ อ๋อ ยังใส่หัวอยู่ ครับ ยังไปใส่หัวอยู่ ขอโทษด้วยครับ เอา นี่ครับ นี่ลาว นี่มีลาวพัฒนาครับ เพิ่นอยากได้แต่ลาวพัฒนาแท้ ผู้ใดก็ได้ เอาพัฒนาไปให้มันแป้น มันฮุ่ง มันเสียม มันเหลียง มันรุ่งเรืองนะครับเนาะ ว่า วท 27/3/67 ครับ ลาวสตาร์ ฮานอยรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนาครับผม ฮานอยพัฒนาครับ ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาเนาะ ผมอย่าลืมนะครับเด้อ ฮานอยพัฒนา ลาวพัฒนา อย่าลืมครับ เอา ลืมกันอีกแล้ว นอพัฒนานะครับเด้อ นอสิเขียนนอพัฒนานะครับเด้อ จุด จุด ครับ ครับ อ่ะ เขียนนอพัฒนาลงไปครับ <laughs> นี่นะครับ อ่ะ อยู่ไปหลายก็เห็นไปหลายนะครับเนาะ อ่ะ ดีกว่าบ่มีแนวเห็นครับ เอา ก็จัด ขัดก็ผ่านครับ บ่ได้ว่ากันครับ ครับ เอา นอยพัฒนาครับ เอา กลับคืนมาเบิ่งวันที่ อัน 24 25 จักหน่อยนะครับ มาทายวันนี้เพิ่น เอา นี่ที่ 25 ครับ เอา วันที่ 25 นะครับ วันที่ 25/3/67 ครับผม ลาวสตาร์ ฮานอยมารวม ฮานอยพัฒนา ลาวสามัคคี ลาวพัฒนาครับ วันที่ 25 ครับ เพิ่นยังได้ นี่นะครับ เพิ่นยังได้ลาวพัฒนาให้ไปแล้วครับ แต่ว่าบ่มีตัววงกลมครับ เพิ่น มันบ่หลงเนาะ มันหลงกับวงกลมให้อยู่ครับ มันบ่ได้หลงครับ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับ ครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ บ่ได้วงกลมนะครับ สาธุ สาธุครับ ช่วยอนุโมทนาบุญซื้อน้ำมันโซล่าตะเกียง ปั่นไฟนี่ได้ครับ หรือเป็นบุญเป็นกุศล เป็นมหาบุญมหากุศลเลยครับเด้อ สู่ผู้สู่คนเนาะ มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่ยังไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับเนาะ นี่ครับ สาธุ สาธุ